เอ ข้าวในครัวเราเหลือเยอะเปล่าวะ สอง สอง ลองไปเช็คข้าวในครัวดิว่าเหลืออยู่เท่าไหร่ หมดแล้วครับเฮีย เองไปซื้อที่ตลาดให้หน่อยดิ ไปซื้อมาเลย ไปซื้อข้าวมาให้หน่อย
เอาข้าวอะไรครับเฮีย
เอาข้าวหอมมะลิอ่ะ เอามาเลย จัดมา รีบๆไปดิ เอ ได้ครับเฮีย แต่ว่ามันมีหลายจังหวัดนะครับเฮีย มันมีทั้งยโส สุรินทร์ อำนาจ โคราช มีตั้งหลายอัน เฮียจะเอาตัวไหนอะครับ ตัวไหนเหรอ เอามาเลย ตัวไหนก็ได้ เอาที่ราคาถูกที่สุดอะ ไปเอามาเลย
ตัวไหนก็ได้นะครับที่ราคาถูกที่สุดได้ครับ เอ๊ะเฮียมันมีข้าวหอมมะลิสิงคโปร์ป่ะครับ
หอมมะลิสิงคโปร์เหรอ
มีดิ
หอมมะลิสิงคโปร์ฮ่องกงเกาหลีญี่ปุ่นตรงลงตังไอ้บ้าเอ้ยมันไม่มีหรอกไอ้บ้าไปนี่ไปซื้อเร็วๆลูกค้าเขารออยู่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดทั้งคู่เลยหยุดทั้งคู่เลยแถวหยุดหนึ่งสอง อะไรวะเนี่ยกูมาหยุดทำไมวะเนี่ยไปไอ้สองไปซื้อเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งไปไม่รู้เหรอข้าวหอมมะลิทุกที่ไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันได้ไง ข้าวหอมมะลิมันก็เป็นข้าวหอมมะลิชื่อเดียวกันป่ะชื่อข้าวหอมมะลิป่ะ ข้าวหอมมะลิเหมือนกันแต่ว่ามันต่างที่แค่นั้นเองเราก็เลือกกันซื้อที่มันถูกสุดนี่แหละถ้างั้นผมมีคำถาม ข้าวหอมมะลิแต่ละที่ ดินเหมือนกันหรือเปล่า ดินเหมือนกันไหม ไม่เหมือนครับ อากาศเหมือนกันไหม ไม่เหมือนครับ มุมองศาของดวงอาทิตย์เหมือนกันไหม ไม่เหมือนครับ งั้นกลับมาคำถามเดิม ข้าวหอมมะลิแต่ละที่เหมือนกันไหมไม่เหมือนนี่หว่า ถ้างั้นจะให้ผมเลือกใช้ตัวไหนอ่ะ นี่เฮียเปิดร้านอาหารตามสั่งปะใช่ครับเปิดร้านอาหารตามสั่งก็ต้องเลือกราคาที่มันถูกที่สุดดิอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ก็เอางี้ดีกว่าเฮียลองซื้อของแต่ละที่มาเลยแต่ละจังหวัดมาแล้วเฮียก็ลองให้ลูกค้าเขาทานดูลูกค้าเขาชอบตัวไหน เฮียก็ค่อยใช้ตัวนั้น โอ้มีตั้งหลายที่ ไม่ไหวหรอกมีตั้ง กี่จังหวัดเนี่ยโอ้กว่าจะลองเสร็จนะลูกค้าก็ไปหมดแล้ว ถ้างั้นเอาแบบนี้ เฮียเลือกราคาที่แพงที่สุดเลยโอ้โหมันแพงอ่ะ แล้วจะทำยังไงกำไรก็น้อยอยู่ด้วยช่วงเนี้ย เฮีย ของแพงมักดีเสมอนะ ถ้าเฮียใช้ของดีเนี่ยลูกค้าเขาได้กินแล้วเขาก็จะชอบแล้วเขาก็จะไปบอกต่อเขาก็จะกลับมากินกับเฮียอีก ทีนี้นะยิ่งถ้าลูกค้ากินแล้ว เขาก็มีแรงในการทำงานพอได้กินข้าวดีๆเขาก็มีแรงในการทำงานพอไปทำงานงานก็ออกมาดี เศรษฐกิจรุ่งเรืองมีผลต่อค่าเงินบาทความแข็งความอ่อนของค่าเงินบาท มีผลต่อ GDP ของประเทศทำให้ประเทศเราเนี่ยก้าวเข้าสู่ยุคของการพัฒนาอย่างแท้จริง